Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
รับเติม Ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเควันนี้เรามาอยู่กับเกม LINE Rangers นะครับผมแล้วก็เรามาอยู่กับ ไอ ดี สายฟรีนะครับผม ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี แรกของผมนะครับก็คือยุทธสายฟรีนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมอยากได้ตัว power มากๆเลยนะครับผมแล้วก็พอดีตอนนี้นะครับมันมีตู้กาชาคู่เทพนะครับผม ไอ ดี สายฟรีของผมเนี่ยมันก็ต้องอัปเกรดหน่อยนะถึงแม้ว่าผมเนี่ยยังจะไม่ผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเลยนะเอาง่ายๆคือขนาดผมไม่ค่อยได้เล่นนะผมยังมีตั๋วตั้งเจ็ดสิบสองใบครับถ้าเกิดถ้าเกิดสายฟรีแล้วสายดองจะมีเยอะขนาดไหนนะครับแต่ผมอยากได้ตัว power ครับซึ่งตัว power ผมมองว่ามันเป็นตัวที่เก่งนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมและที่สำคัญวันนี้ผมเล่นในระบบ Android นะครับผมผมจะล้าง Ruby ในระบบ Android ทั้งสอง ไอ ดี สายฟรีของผมเลยนะครับผมก็ผมจะล้างให้มันเหลือศูนย์เลยครับแล้วผมจะไปเล่นใน iOS ซึ่งผมมองว่า iOS มันสะดวกกว่าเพราะว่าผมจะไปดองใน iOS เลยนะครับเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยมันอยู่กับตัวนะครับก็สามารถเข้าได้เลยนะครับก็ไม่เหมือน Android Android ผมต้องมาเปิดคอมแล้วถึงมาเล่นได้อะไรแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาล้าง Ruby ระบบ Android ทั้งสอง ไอ ดี นะครับรวมถึงการสุ่มหาตัว power ด้วยนะครับผมเออมาเดี๋ยววันนี้เรามาใช้สอยกันนะครับ Ruby Android ผมมี สามร้อยสี่สิบสาม นะ ไอ ดี นี้แล้วก็ ไอ เอส iOS มีอยู่ สี่ร้อย นะครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับโอเคครับผมไปกันเลยครับท่านผู้ชมตู้กาชาครับโอ้โห power ว่ะต้องมาเถอะตู้คู่เทพขนาดนี้ยกเลิกสามครั้งครับผมแล้วก็จัดไปครับหนึ่งทีครับเปิดอืมอืมอืมไหลธาตุแหมเห็นอยู่แวบๆไปไปกันต่อนะครับเปิดไหลธาตุอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ยสิบครั้งจังหวะนี้ไปจัดไปเปิดไหลธาตุอีกแล้วโอ้โหมาจังหวะนี้ไปเหมือนว่า meta เกมที่อัปเดตมาเนี่ยตอนนี้คือระบบเนี่ยจะทำให้สายฟรีเนี่ยทำตัว Hyper Max ได้ยากขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันจะไม่มีธาตุไฟว่ะเฮ้ยธาตุไฟ อือหืออมยิ้มกันโหลกนะครับผม มันจะไม่มีแบบตู้สุ่มกบอะที่มันมีได้กบดำนะครับผมก็เลยโอ้โหเดี๋ยวนี้แล้วกูกบจะหายากแล้วว่ะทุกคนมา จัดไปนะสุ่มตู้กบก็จะได้เป็นไมค์มานะครับเออแล้วเราสุ่มตู้ตู้นี้เราก็หนึ่งครั้งก็เท่ากับสะสมไมค์ได้นะครับผมเออเปิด หนึ่งร้อยไมค์ครับ ฟับอือหือล็อกเก็ตชาวครับไปกันต่อครับยังไงเราก็ต้องเกิดครับ ไอ ดี เนี้ยมาลุยกันต่อครับผมทุกคนเปิด โอ้โหเจ็ดดาวอีกแล้วครับจะรั่วเหลืออีกสี่สิบใบฮะมาเปิดยาวๆครับผมจะใช้ตั๋วทุกเดือนนะครับผมสำหรับ ไอ ดี แต่ละ ไอ ดี สายฟรีของผมเนี่ยเปิด เพราะเพราะว่าตั๋วมันหาง่ายครับทุกคนเออไป แล้วก็พยายามเข้าเกมทุกวันนะผมก็ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ฟาร์มเวลหรือว่าผมจะไม่ได้เล่น stage พิเศษอะไรก็แล้วแต่ผมจะเน้นเข้าเกมครับ login ครับอ้าวเจ็ดดาวอีกแล้วโอ้โห จะมีโอกาสได้เปล่าวันนี้มาไปกันต่อเลยครับ สามสิบสองใบสุดท้ายครับเปิดเผาปูเฮ้ยธาตุไม้ ธาตุไม้ไม่มีตัว ranger ครับผมเป็นซามูไรมูนครับผมโอ้โห ถ้าเป็นธาตุไฟกับธาตุน้ำนี่เฮไว้ก่อนนะฮะท่านผู้ชม มาเปิด ไหลธาตุไหลธาตุครับผมเหลืออีกยี่สิบสองใบนะสี่ครั้งนะครับผมมา จัดไป จัดไป เปิดอือหือแมวกวักโชคลาภครับมึงอ้วนจนแบบไอ้นี้มันปิดไม่มิดน่ะเออมาไปกันต่อเลยครับเปิด เฮ้ย ธาตุน้ำอย่าบอกนะ ว่าเป็น เฮ้ยโอ้โห หน่วยนักล่าปี โอ้โหแต่กูอยากได้ power อ่ะแต่เดนจิออกว่ะทุกคนโอ้โห ไอ ดี สายฟรี ไอ ดี นี้โคตรดวงดีเลยครับแล้วได้มาเป็น hyper เอ้ยได้มาเป็น ultra เนี่ย ได้มาเป็น ultra แล้วผมไม่มีกบปั้นนะครับน้องโอ้โหตายเอ้ยสามร้อยไปเปิดกบเลยไหม สามร้อยอ่ะที่เราจะล้าง ruby เราไปเปิดกบเลยไหมเออ หรือเปิดเกียร์ดีวะทุกคน พอหัวหน้าแผนกสี่มาคือเราแบบดวงดีจัดอ่ะเออจัดจัดจัดจริงๆไปต่อครับ power โอ้โห ห้าใบ สุดท้ายว่ะ ruby สามร้อยทำอะไรดีวะแชท เกียร์ก็เป็นแบบ สุ่มเกียร์ไหม สุ่มกบผมว่ามีมีผลสุดว่ะ เปิด เรียบร้อยครับลีโอนาร์ดเจ็ดดาวครับแล้วผมคือดวงดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี สายฟรียุทธสายฟรี ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี นี้นะครับโอ้โหได้เดนจีเฉยทุกคนเราดีจัดดีจัดดีจริงโอ้อะไรเนี่ยโอ้โหมันมีระบบแนะนำมาก่อนนะครับเรียบร้อยครับเดนจิผมมาแล้วครับทีนี้เรามาปวดหัวกันต่อนะครับผมสำหรับ สามร้อย ruby เนี่ยเราเนี่ยจะทำอะไร ที่มันจะมีผลประโยชน์กับเรามากที่สุดได้เอาตัวมาก็ดีนะ ตู้มันก็เป็นตู้อันนี้นะเออผมสุ่มตัวต่อเลยละกันนะ ดีไหม เดี๋ยวดูก่อนอ่ามีหกสิบห้าถ้าเกิดผมสุ่มตัวเนี่ย อีกนิดเดียวว่ะผมก็จะได้แบบเอ้ยมันไม่มีมันไม่ได้ มันไม่ได้แต้ม จี พี แล้วนะครับผมมันไม่มีโอกาสที่จะได้แต้ม จี พี แล้วนะครับ อุปกรณ์ไหมลั่นตู้นี้ไหมตู้รวมอ่ะตู้รวมอ่ะอืมแต่ผมอยากได้ power อ่ะเพราะว่าผมอยากได้ตัว combo อ่ะ combo เพิ่มแร่อ่ะเออ อุปกรณ์ปะวัดดวงวัดใจฮะ อุปกรณ์ปะลุย ยกเลิกนะครับผมเกียร์ก็สำคัญนะครับแล้วก็มาลุยกันต่อเลยครับ สองร้อยครับสุ่มเกียร์หวังว่าเราจะดวงดีนะเหมือนที่เราสุ่มได้เดนจินะครับผมมา เปิด เปิดโอ้โห ผมจะล้าง ruby ใน Android นะครับผมเรียบร้อยครับอย่างเกลือครับโอ้โหไม่มีประโยชน์เลยรั่วเลยต่อไปครั้งละสี่สิบครับสี่ สามสิบสองครับไปครับรั่วลั่นเลยครับรั่วลั่นเลยครับผมเปิด มาไปต่อครับอีกครั้งเลยฮะ ลั่นเลยครับจังหวะนี้เปิด อือหือลั่นอีกแล้วครับมา เกียร์เนี่ยสำหรับสายฟรีที่เล่นใหม่นี่ก็จำเป็นนะฮะจำเป็นมากๆโอ้โหเรียบร้อยครับเหลือยี่สิบครับเหลือยี่สิบผมไปซื้อขนนะครับผมผมจะล้าง ruby นะครับผมอ่ะผมล้าง ruby ครับผมบอกแล้วผมก็คือต้องต้องทำตาม อืมไปล้าง ruby ไปสิบขนปั๊บแล้วก็อีกสิบขนปั๊บ เรียบร้อยครับผมล้าง ruby เรียบร้อยแล้วครับผมอ่าก็สรุปว่า ไอ ดี นี้เราได้ เดนจินะครับต่อไปไป ไอ ดี กอนยุสกันนะครับผมโอเคครับ มา ไอ ดี ที่สองสายฟรีของผมนะครับ ไอ ดี มีผู้บริจาคมานะครับผมเออก็ดูชื่อชื่อก็รู้แล้วใครบริจาคมานะครับผม ไอ ดี นี้ก็สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าทุกคนมาครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยได้เบาล็อกมาผมยังไม่ยังไม่ทำอะไรหรอกเพราะว่า อืมมันมันไม่ได้บอสมืดไงเออมันได้แต่บาวล็อกนะครับมาจัดไปครับกาชากันต่อเฮ้ยมีห้าสิบหกเองเหรอโอ้โห ไอ ดี นี้มีห้าสิบหกใบ หวังว่าเราจะได้ power นะตัวเองมาทุกคนครับไปกันต่อเลยฮะยกเลิกสามครั้งแล้วกดกันไปครับ กดกันไป เอ้ยธาตุน้ำเฮ้ยเฮ้ยธาตุน้ำตัวอะไรวะฟึบ มาขอเป็นสายตีบอสก็ได้วะบัตเตสฮะกำลังอยากได้เลยครับผมจัดไปออกยากนะ บัตเตสนี่เป็นตัวที่ออกยากแล้วก็เป็นลูกรักของผมเลยแต่ว่าไอดีหลักก็ยังไม่ได้ปั้นเก้าดาวแม็กเลยนะถึงว่าจะเป็นลูกรักก็แล้วแต่นะเปิด เจ็ดดาวครับ ไปกันต่อครับ เจ็ดดาวอีกแล้วครับ อือหือครูฝึกทหารยามครูฝึกทหารบราวน์นะครับผม ยกเลิกไปแล้วก็จัดฮะจังหวะนี้เปิด โอ้โหไอแมวเออไอแมวกวาก ไอแมวกวากโอ้โหสงสัยไอดีนี้จะเกลือว่ะ ไอดีเกลือตามผู้บริจาคหรือเปล่าวะผู้บริจาคมันชอบเกลือเออเปิด โอ้โหเรดแรปเตอร์มา ไปกันต่อครับ บริจาคตามผู้บริไอบริจาคอะไรล่ะเกลือตามผู้บริจาคหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โหเหงื่อออกเต็มเลยครับผมอือเปิด นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วไป ลุย let's go man เปิดโอ้โอ้โหธาตุน้ำว่ะโอ้โหเห็ดน้อยเอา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 พอได้อยู่พอได้อยู่สายฟรีเอาทุกตัวไปลุย มาจังหวะนี้เหลืออีกยี่สิบเอ็ดใบกดได้สี่ครั้งครับท่านผู้ชมเปิด โอ้โหรั่วเลยไปต่อครับอือเปิด ไม่ออกโอ้โหไอดีนี้โคตรเกลือครับทุกคนมา จัดไปครับเปิด ตายตายแบบนี้ตายตายมา จัดไปเปิด อือเรียบร้อยครับร้างรูปโอ้โหไอดีนี้โคตรแบบ โคตรแบบเสียเซลล์อ่ะผมบอกเลยแล้วบี้ก็ไม่มีครับไปยกเลิกครับอีกสามครั้งครับลุย ลุย จัดไป โอ้โห มา รูบี้ก็หมดก็คราวนี้แหละ จัดไปโอ้โห โอ้ยตัวที่กูอยากได้แม่งมาเฉยเลยใช้รูบี้ห้าสิบรูบี้ นี่มันเป็นความรู้สึกใหม่ที่เราได้รับเลยนะกับ ไอ ดี สายฟรีต้องมาสุ่มทีละห้าสิบต้องมาใช้ตั๋วทีละห้าใบถือได้ว่าเป็นความรู้สึกแบบใหม่เลยนะครับ แล้วเราก็ได้ไง ก็คือเราได้ไงเอออีกหกสิบสี่รูบี้ เราก็ลั่นไปดิ ลั่นกันปุยแล้วก็ลุยกันเลยจัดไป เปิด เรียบร้อยครับ จบเกมครับเดี๋ยวขอไปแลกอ่าแลกผลเลยแล้วกันนะครับผมสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่อันเนี้ยแลกผลไปเลยเราล้างรูบี้นะครับผมในระบบ Android นะครับเรียบร้อยครับ ไอ ดี สายฟรีครับ เจ็ดสิบตัวกับห้าสิบตัวครับถือว่าดวงดีจุดๆเลยนะครับ ไอ ดี นี้เดี๋ยวผมหาเวลามาปั้นก่อนนะทุกคนนะแต่ตอนนี้ก็ขอแบบ ขอแบบ ชื่นชมกับดวงที่ดวงดีของผมกันหน่อยแล้วกันเออนี่ครับถ้าเกิดผมสุ่มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกเดือนทุกเดือนนะครับเราก็จะมีตัว Ranger นะถ้าเกิดดวงดีแบบนี้นะโอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการ สุ่มกาชา ไอ ดี สายฟรีของลุงทั้งสอง ไอ ดี ถือว่าดวงดีมากๆนะครับ ถ้าใครดูคลิปถึงถึงตรงนี้แล้วอ่ะ เออ ก็ขอให้ดวงดีเหมือนลุงด้วยนะครับผม ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ